หักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
เอาเพื่อนเขานี่ ดา
เอ้าแกมากับใครอ่ะ
มากับแฟน เออเนี่ย เดือนหน้าว่าจะชวนไปงานมั่นพอดีเลย
อุ๊ยจริงเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปแน่ยินดีด้วยนะ
โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby.
เอ๊ะนั่นแฟนเอ๊หรือเปล่า โทรหาเอดีกว่า
ฮัลโหลว่า
แกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่มอกูกำลังจะขึ้นไปเรียน
เออฉันเห็นแฟนแกอะพาผู้หญิงขึ้นห้อง
จริงปะ
เออแกรีบมาเลยนะเดี๋ยวฉันรอที่นี่
โอเค โอเค เดี๋ยวรีบไป ทำแบบนี้อะ
คือมันเขาก็อธิบายได้นะเอ
ไม่ต้องพูด
ไม่มันมันไม่ใช่อย่างที่เอคิดนะคือ
งานแต่งของเราจะไม่มีแล้วนะ และการสมรสของเราก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วด้วย
เขาขอโทษเขาเขาขอโอกาสได้ไหม เอ
พอดีหนูมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยค่ะ พี่ว่างไหมคะ
อ๋อพอดีพี่เพิ่งเลิกงานนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวไปเจอตรงสวนสาธารณะแถวบ้านน้องเอแล้วกันเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ
จ้า ไหนน้องเอลองเล่าเรื่องให้พี่ฟังซิว่ามันเป็นยังไง
คือคู่หมั่นหนูเขาไปมีอะไรกับเพื่อนหนูค่ะพี่ ทั้งๆที่เรามั่นกันแล้วนะคะ
แล้วน้องผู้หญิงเขารู้ไหมว่าน้องเอกับแฟนเนี่ยมั่นกันแล้ว
รู้ค่ะ เขาก็ไปงานมั่นหนูด้วย
แย่จังเลยเนาะ
แล้วในทางกฎหมายหนูพอจะทำอะไรได้บ้างไหมคะ
งั้นเดี๋ยวพี่จะแนะนำข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ให้ฟังนะคะ สำหรับในกรณีที่หญิงคู่หมั้นจะเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นที่มาร่วมประเวณีกับชายคู่หมั้นของตนนั้น หญิงอื่นจะต้องรู้หรือควรรู้ว่าชายนั้นได้หมั้นแล้ว และรู้ว่าหญิงคู่หมั้นนั้นเป็นใครด้วย หญิงคู่หมั้นนั้นจะต้องใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นกับชายคู่หมั้นตามมาตรา หนึ่งสี่สี่สาม โดยถือว่าเป็นเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชายคู่หมั้นและมีสิทธิเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นตามมาตรา หนึ่งสี่สี่ห้า และยังมีสิทธิเรียกค่าทดแทนจากชายคู่หมั้นโดยอ้างว่าเป็นการกระทำชั่วอย่างร้ายแรงภายหลังการหมั้นตามมาตรา หนึ่งส สี่สี่สี่ เช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่ชายคู่หมั้นไปกอดจูบลูบคลำกับหญิงอื่นในทางชู้สาว แต่ไม่ถึงขั้นร่วมประเวณีนั้นเป็นเพียงการล่วงเกินในทำนองชู้สาว หญิงคู่หมั้นนั้นไม่มีสิทธิเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่น และกรณีเช่นว่านี้ยังไม่ถือว่าชายคู่หมั้นกระทำชั่วอย่างร้ายแรงด้วย หญิงคู่หมั้นจึงจะเรียกค่าทดแทนจากชายคู่หมั้นตามมาตรา หนึ่งสี่สี่สี่ ไม่ได้ สรุปได้ว่าการเรียกค่าทดแทนตามมาตรา หนึ่งสี่สี่ห้า นั้นมีทั้งหมด สาม องค์ประกอบ หนึ่ง บุคคลอื่นร่วมประเวณีกับคู่หมั้น สอง บุคคลอื่นนั้นรู้หรือควรรู้ว่าหญิงได้หมั้นกับชายคู่หมั้นหรือชายได้หมั้นกับหญิงคู่หมั้นแล้ว สาม ชายคู่หมั้นหรือหญิงคู่หมั้นได้บอกเลิกสัญญาหมั้นแล้ว กรณีของน้องเอเนี่ย น้องเอสามารถเรียกค่าทดแทนจากชายคู่หมั้น แล้วก็ผู้หญิงที่มีอะไรกับแฟนน้องเอได้นะ แต่ว่าน้องเอก็ต้องบอกเลิกสัญญาหมั้นกับเขาก่อนนะ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
จ้า